พี่น้องครับ เส้นทางน้ำไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป เมื่อทหารบกลุย ลาดตระเวนแบบจัดเต็ม กลางเขื่อนวชิราลงกรณ์ที่กาญจนบุรี งานนี้คนทำผิดกฎหมายมีหนาว มันไม่ใช่แค่การลาดตระเวนธรรมดา แต่การผนึกกำลังครั้งใหญ่ ระหว่างผู้บัญชาการกองกำลังสุรสีห์ร่วมกับผู้ว่ากาญจนบุรี และนภ.ทองผาภูมิ พร้อมหน่วยงานความมั่นคงทุกภาคส่วน เขาลงพื้นที่ปฏิบัติการทางน้ำเพื่ออะไร เพื่อสกัดกั้นการลักลอบกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบ ทั้งยาเสพติด และแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย ที่หันมาใช้เส้นทางน้ำหนีจุดตรวจทางบก ขีดเส้นใต้ กองกำลังสุรสีห์ถึงขนาดตั้งศูนย์ปฏิบัติการทางน้ำจังหวัดกาญจนบุรี ขึ้นมาสกัดเข้มเลยครับ ภารกิจไม่ได้จบแค่น้ำ ผบชก.ลาดหญ้ายังลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกำลังพล ที่จุดตรวจโป่งอ่อง เน้นย้ำให้เฝ้าระวังเรื่องการลักลอบขุดดินร่อนแร่ทองคำด้วย นี่คือการป้องกันปัญหาในพื้นที่ชายแดนแบบรอบด้าน ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกเลยนะครับ เป็นการเน้นย้ำให้หน่วยทหารบูรณาการทำงานร่วมกับทุกฝ่าย เพื่อไม่ให้สิ่งผิดกฎหมายเข้าสู่พื้นที่ตอนในเด็ดขาด แต่ทหารไม่ได้มีแค่หน้าที่ปราบปรามครับ ในวันเดียวกัน ผบชก.ลาดหญ้า และนภ.ทองผาภูมิ ยังลงพื้นที่ส่งมอบความอบอุ่นต้านภัยหนาว ตามนโยบายกองทัพบก มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้ยากไร้ ที่บ้านปีล็อกกี้ ซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกล เป็นการตอกย้ำสโลแกนสำคัญของทหารบกที่ว่า เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส เป็นอย่างไรบ้างครับผู้ชม เห็นถึงความทุ่มเทของพี่ๆทหารและเจ้าหน้าที่ไหมครับ กดหัวใจให้ภารกิจนี้หน่อย คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการปฏิบัติงานในครั้งนี้ คอมเมนต์มาคุยกันครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง 28HB News ของเราไว้ด้วยนะครับ 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ